Last order, what you want? Fast forward until the day's gone. We're gone.
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ผมเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอทริคเล็กๆ เกี่ยวกับเจ้านี่เลย กล้องมองหลังครับ รู้ไหมครับว่ากล้องของ Ford มันสามารถซูมเข้าไปได้ ไปดูกันครับว่ามันซูมยังไง ไปเลยครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ภายในของเจ้า Ranger Wildtrak แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล้องเรามันซูมได้จริงไหม ไปกันเลย หน้าจอกล้องมองหลังของ Wildtrak ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู อ่า เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์แล้วก็มองหลัง แล้วก็เส้นกะระยะเลี้ยวนะครับ แต่ที่มันมีดีกว่าที่อื่นคือนี่ครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเครื่องหมายบวกนี้คืออะไรนะครับ ถ้าไม่เคยกดเล่น มา มาดูกัน ปุ๊บ เฮ้ย มันซูมได้ครับ อ่า นี่ซูมออก ซูมเข้านะครับ ประโยชน์ของกล้องมองหลังนะครับ ไม่ได้มีแค่ไว้สำหรับมองเพื่อดูว่ารถจะชนหรือไม่นะครับ หรือว่าแค่ถอยเข้าอย่างเดียวนะครับ รวมถึงมันยังสามารถดูได้ว่าของที่เราทำตกข้างหลังนะครับ เป็นอะไรนะครับ บางทีถ้าไม่มีออปชันนี้หรือว่าไม่มีการซูมเนี่ยครับ มันอาจจะทำให้เราลืมสิ่งของนั้นไปก็ได้ เพราะว่ากล้องมองหลังธรรมดาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของกล้องมองหลังที่สามารถซูมได้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงครับผมกับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ เดี๋ยวคันหน้ามีรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Wrong, so wrong. Last order, what?